อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พบกับครูอ้วนชวนกินอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูอ้วนจะพาพี่น้องนะครับ ไปลองนะครับ ฝึกทำสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับผมก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องไปโหลดนะครับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ไลน์ Creator Studio นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ App Store กันเลยนะครับ อพอเข้า App Studio นะครับเอ่อ App Store นะครับ เราก็จะมาเจอ ไลน์ Creator Studio คือตัวแรกนี่นะครับ ที่เป็นรูปตัว C เขียวๆนี่นะครับ พี่น้องครับ อันนี้ควร กดรับแล้วนะครับ อันนี้ควรใช้ iOS นะครับ ในการเข้าไปใช้งานนะครับผม เสร็จแล้วเราเปิดนะครับ พอเปิดอันนี้ขั้นแรกสุดๆเลยนะครับผม มันก็จะขึ้นมาถามเรานะครับ ว่าเราจะเข้าระบบด้วยอะไรนะครับ เข้าด้วยอีเมล หรือว่าเข้าด้วย ไลน์ นะครับผม อันนี้ครูอ้วนในกรณีนี้ควรจะเข้าด้วย ไลน์ นะครับ แล้วก็คลิกไปตัวแรกครับผม พอคลิกมานะครับ มันก็จะมีนะครับ ข้อกำหนดในการให้บริการของเรานะครับ ข้อจำกัดนั่นนู่นนี่อะไรมาให้เรานะครับ เราก็อ่านนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ <laughs> นะครับ อ่านแล้วทำความเข้าใจนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดตกลงนะครับผม อ่า อันนี้ อันนี้คือไลน์ของครูอ้วนนะครับผม เขาก็จะถามเราครับว่านะครับ เราจะอนุญาตให้นะครับ แอปพลิเคชัน ไลน์ Creator Studio เนี่ยนะครับ เข้าถึงนะครับ ภาพนะครับ เสียงอะไรต่างๆ นานาประมาณนี้ครับ พี่น้องครับ ครับ อันนี้เราก็อนุญาตนะครับผม อพอกดอนุญาตแล้วนะครับ เขาก็จะ มาถึงหน้านี้เราเขาก็จะถามเราว่าต้องการเปิดแอปนี้เพื่อใช้งานหรือไม่นะครับผม ตอนนี้เราจะลองเข้าไปทำความเข้าใจก่อนนะครับ พี่น้องครับครูอ้วนก็ยังไม่เคยลองใช้เนาะเราก็ตกลงไปพร้อมกันเลยครับ นะครับ เปิดใน ไลน์ Studio หรือไม่นะครับก็ว่าเปิดเลยนะครับผม ทำสติกเกอร์ชุดพิเศษด้วยไอเดียของคุณนะพี่น้องครับง่ายสุดๆสามขั้นตอนเท่านั้นนะครับ แต่ว่าขั้นพื้นฐานเราต้องทำอย่างน้อยนะครับ เราไม่ไม่ใช่อย่างน้อยนะครับ เขาจำกัดเขากำหนดไว้แล้วนะครับ ว่าต้องทำแปดรูปนะครับแปด แปดสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ไปกดเลยนะครับทำเลยนะครับผม อ่า นะครับ ตั้งค่าการแจ้งเตือนไหมนะครับ เขาก็จะถามเราครับว่าต้องการให้เขาเนี่ยเข้าถึงเสียงเข้าถึงอะไรต่างๆนานานะครับ ที่อยู่ใน เครื่องของเรานะครับผมเราก็อนุญาตเขานะครับ อันนี้นะครับพอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ เราก็กดตรงเครื่องหมายบวกเลยนะครับ พี่น้องครับเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ตั้งชื่อก่อนนะครับ อันนี้ครูอ้วนจะทดสอบนะครับทำสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ เป็นรูป ครูอ้วนนะครับสมมติสมมติ นะครับผมครูอ้วนชวนกินนะครับสมมตินะ แล้วก็ไม่สมมติแล้วครับทำเลยครับ <laughs> ครูอ้วนนะครับผม ชวนกินนะครับ อ่าเดี๋ยวเราวักนิดนึงนะครับผม กิ๊กเอาเอาวักนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวนะ วักนะครับผมครูอ้วนชวนกินนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเครื่องหมายบวกสีเขียวเลยนะครับผมเขาก็จะถามว่าใช้รูปจากอัลบั้มหรือว่าจะถ่ายใหม่หรือว่าจะวาดขึ้นมาเองนะครับอันนี้ครูอ้วนก็อาจจะถ่ายรูปตอนนี้ครูอ้วนก็ใส่ชุดนอนอยู่นะครับก็ <laughs> มันก็จะดู ไม่เหมาะสมที่จะเป็นสติกเกอร์นะครับ <laughs> วาดรูปก็วาดไม่เก่งอีกนะครับตอนนี้นะครับก็ใช้รูปจากอัลบั้มไปก่อนนะครับผม โอ้ใส่ลายอัลบั้มนะครับ อ่าสมมติว่าครูอ้วนต้องการใช้รูปนี้อ่าสมมติสมมตินะครับพี่น้อง นะครับอ่านะครับ เขาจะบอกว่าโปรดเลือกนะครับเดี๋ยวเราจะลากเส้นนะครับพี่น้อง นะครับมันจะมีรูปทรงนะครับถ้ารูปทรงเขาก็จะเนี่ยเขาครอบมาให้เรานะครับผมแต่ว่าครูอ้วนจะกลับไปนะครับ หรือกรอบรูปนะก็จะมีกรอบรูปต่างๆมาให้เรานะครับเอ้ยนะครับผม อ่าแต่ว่าหรือว่าเพิ่มก็ได้นะครับก็จะมีหลายกรอบมาให้เราเลือกนะครับแต่ว่านี้ควรจะยังไม่ทำนะครับ ควรจะ พาพี่น้องนะครับ ลากเส้นดูก่อนนะครับนี่คือลากเส้นนะครับผมที่เป็นรูปนิ้วมือนะครับ เราก็ลองลากตามนั้นไปก่อนเลยนะครับผมสมมติว่าคุณต้องการใช้แค่ใบหน้าของตัวเองนะครับ เราลาก ตามนี้ไปก่อนเลยนะครับผม เออนะครับโอ้ตาย อ่ะสมมติใช้แค่นี้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็ นะครับพยายามปรับนะครับ ให้มันอยู่ตามร่องตามรอยที่มันควรจะอยู่นะครับพี่น้องครับอ่า ควรนี่ก็ไม่ไม่นี่ไม่เห็นหูเลยก็ขยับมานิดนึงนะครับผมอ่านะครับ ก็จะทำยากนิดนึงนะครับตรงนี้แต่ว่าจริงๆภาพที่ครูอ้วนเลือกมาก็ มันก็ครอบไปแล้วนะครับอืมเลือกไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับเนาะ แต่ว่าครูอ้วนก็จะเอาเลยนะครับนี่ <laughs> สมมติว่าตกลงแล้วนะครับอ่าอันนี้ขยับมานิดนึงนะครับต่อไปก็เราคลิกต่อไปเลยนะครับพี่น้องครับ โอ้โหเป็นรูปนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็ปรับขนาดนะครับอันนี้ใหญ่ไปไหมอ่าประมาณนี้ไหมนะครับผม อ่าเสร็จแล้วนะครับสมมติว่าควรต้องการเอาขนาดประมาณนี้นะครับ อ่าเอียงเอียงนิดนึงไหมนะครับ อ่าไม่เอียงนะครับเนาะต่อไปนะครับผมแล้วก็ตกแต่งนะครับนะตกแต่งนะครับอาจจะ วาดรูปหรือใส่สติกเกอร์อะไรเราคลิกที่สติกเกอร์นะครับผม สติกเกอร์ต่างๆนะครับโอ้โหดีสมมติว่าครูอ้วนกำลังมีความรักนะครับ ตึงตึงตึงอ่า นะครับ ย่อให้สติกเกอร์ อันนี้มันเล็กลงมานะครับ อ่าอ๋อควรกำลังมีความรักนะนี่ อ่า นะครับผม อันนี้ตัวอย่างนะครับ ใส่ข้อความนะครับผม นะครับ นะครับ กดติดตามเด้อ โอ้ย <laughs> ไม่น่านะครับ ไม่น่านะครับเนาะ นะครับ เป็นไงบ้าง อ่า สมมตินะครับ เป็นไงบ้างนะครับผม เอาเดี๋ยวนะครับ <laughs> เป็นไงบ้างนะครับผม iPad ของครูอ้วนก็จะพิมพ์ยากนิดนึงนะพี่น้องครับ iPad ก็จะพิมพ์ยากยากนิดนึงนะครับ อ่า เป็นไงบ้างตัวอักษรนะครับ เราก็เลือกนะครับพี่น้องครับ ลองเปลี่ยนให้เป็นตัวหนา เราก็เลือกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ครูอ้วนก็ยังไม่เคยใช้งานนะครับ อันนี้พาพี่น้องนะครับ มาทำครั้งแรกเลยนะครับนี่นะครับ โอ้ มันคือลายด้วยล่ะ ลายแต่ว่ามันยังไม่ถูกใจนะครับ ลองเราลองกดเพิ่มนะครับ ตรงเครื่องหมายบวกนะครับ กดเพิ่มเข้ามา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ พี่น้องครูอ้วนก็ยังไม่เคยใช้นะครับเนาะ อันนี้ออกตัวไว้ก่อนเนาะ โอ้ นี่ไงครับ สติกเกอร์หลาย สติกเกอร์แบบตัวอย่างเยอะอยู่ด้วยนี่นะครับเนาะ เดี๋ยวเราลองโหลดไปใช้สักอย่างหนึ่งนะครับ อ่า แบบไหนดีครับพี่น้อง หมดแล้วนี่เป็นญี่ปุ่น อ่า เดี๋ยวควรจะลองใช้แบบนี้นะครับ แบบ ซี ดี นะครับ อี คิว แล้วก็ M อะไรนี่นะครับ เรากดนะครับ ต้องการดาวน์โหลดไหมนะครับผม อ่า เราก็กดดาวน์โหลดไปนะครับผม อ่า กดไปเลยนะครับ หรือว่าเน็ตหมดหรือเปล่านะครับ เน็ตมันหยุดแล้วหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันดึกนะครับ โทรศัพท์ครูอ้วนมันจะปิดเครื่องเอาเองนะครับ อ๋อ เน็ตยังอยู่นะครับผม อ่า เน็ตยังอยู่ จะใช้นะครับผม พอกด พออันนี้น่าจะโหลดได้แล้วนะครับ แล้วก็กาออกเลยนะครับ เราไปดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะเป็นไงบ้างนะครับ เลือกเอาตัวหนังสือน่ารักน่ารักนะครับผม เอาตัวใหญ่ตัวหนา ตัวบางนะครับ อ่า สมมุติว่า แบบนี้ไหนล่ะ อ่า แบบนี้ควรถูกใจแล้วนะครับผม เป็นไงบ้างนะครับ ควรก็กดเครื่องหมายถูกเลยนะครับ สีฉากหลังควรต้องการเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ เป็นไงบ้างแล้วก็สีฉากหลังของตัวหนังสือนะครับ อ่า เป็น เป็นสีชมพูเหมือนกันไหม เป็นสีแดงไหม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้เราลองทดสอบดูก่อนนะครับ โอเคนะครับผม สีตัวอักษร เอาสีดำนี่แหละนะครับผม อ่า อ่า โอเค ปรับตำแหน่งอะไรเราก็ไม่ทำแล้วนะครับ เอ้า นะครับ ดัน ดันไป โอ้ยเนาะ เอาใหม่นะครับ สีฉากหลังนะครับ สีนี้นะครับผม ย่อ ย่อลงนิดนึงนะครับ ย่อลงนะครับ ไปไว้มุมมุมนิดนึงนะครับผม ขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะครับ เป็นไงบ้างนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดถูกนะครับ แบบอักษรนะครับ เราเลือกควรเลือกเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้กดติ๊กถูกนะครับผม อ่า ต่อไปนะครับ โอเคนะครับ เราก็คลิกคำว่าต่อไปนะครับ ที่มุมบนขวานะครับ พี่น้องครับ ถ้าหากว่าพี่น้องไม่ใส่สติกเกอร์อีกนะครับ อ่า หรือเราจะแต่งรูปนะครับ ก็ได้นะครับผม อ่า เราก็ลองต่อไปนะครับผม อ่า นี่ไงครับ ทดสอบนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นไงบ้างนะครับ อันนี้เราต้องทำอย่างน้อยนะครับ แปด แปดตัวนะครับ สำหรับสติกเกอร์ของเรา เพื่อที่เราจะได้ส่งให้กับนะครับ ทาง ไลน์ Creator Studio ให้เขาได้พิจารณานะครับ ผมก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ ก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะส่งข้อความกลับมาบอกเราว่า อ้าว นี่นะครูอ้วนไลน์ที่ เอ่อ สติกเกอร์ไลน์ที่ครูอ้วนทำขึ้นมานะ อนุมัติแล้วนะครับ เราก็จะสามารถนำมาใช้ได้นะครับ หรือว่าจำหน่ายก็ได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับผม อ่า สมมติว่าอันนี้เราโอเคนะครับ เราก็บันทึกนะครับผม ต้องการบันทึกสติกเกอร์หรือไม่นะครับ เราก็กดบันทึกเลยนะครับผม คุณได้สติกเกอร์รูปแรกแล้ว ทำครบแปดรูปเมื่อไหร่ ก็เริ่มจำหน่ายสติกเกอร์ของคุณได้เลยนะครับผม อ่า อย่าลืมกดติดตามนะครับ ครูอ้วนชวนกินกันนะครับ และถ้าหากวันไหนที่ครูอ้วนทำสติกเกอร์ อ่า ไลน์ของครูอ้วนชวนกินเสร็จแล้ว อย่าลืมนะครับ อย่าลืมโหลดมาใช้กันนะ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ